สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือเจดีย์รูปทรงระฆังคว่ำในภาษาสิงหลนะคะ เราจะเรียกว่าการาดัว นะคะ ก็คือเป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ นี่เป็นงานที่ส่งตรงมาจากประเทศศรีลังกา ผลิตแล้วก็หล่อหลอมจากช่างลังกานะคะ ก็เป็นช่างประจำเพจของเราเลยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นงานทองเหลืองนะคะ แล้วก็ประดับตกแต่งสวยงามตามกลิ่นอายของทางลังกาเลยนะคะ ด้านบนนี้นะคะ นี่จะเป็นการเจียระไนควอตซ์ธรรมชาตินะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะ จะเป็นที่นิยมมากของชาวลังกาจะนิยมนำควอตซ์มาไว้เป็นบนยอดเจดีย์เป็นอัญมณีนะคะ แล้วก็เป็นงานที่เขาเรียกว่าขึ้นรูปหล่อหลอมจากทองเหลืองนะคะ นี่เลยสวยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในก็ปักเลื่อมนะคะ โอเคสำหรับรูปลักษณ์นี้ขนาดอยู่ที่ 18 นิ้วค่ะ นะคะนี่เป็นขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็จะอยู่ที่ 14 นิ้ว เดี๋ยวเราให้ซูมไปใกล้ๆกันนะคะ และนี่ก็คือนะคะฐานด้านที่เป็นบรรจุเขาเรียกว่าเป็นภาชนะที่รองรับพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นภาชนะบัวนะคะ เป็น บัว3ชั้นนะคะ แล้วก็มีพระอบน้อยๆอยู่ตรงกลางนี้นะคะ ก็สวยงามทรงคุณค่าเลยนะคะ สามารถนำมาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระบรมธาตุได้ตรงนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ขนาดฐานกว้างอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ ก็เป็นงานที่ต้องใช้ระยะเวลาในการขึ้นรูปหล่อหลอมมาแล้วก็ประดับตกแต่งมาด้วยก็พอสมควรเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราก็มีงานที่เราได้สั่งทำไว้เรียบร้อยและจากช่างลังกาก็มีทยอยส่งมาเรื่อยๆสำหรับท่านที่สนใจก็ไม่ต้องคอยเหมือนรอบแรกๆก่อนๆนะคะโอ้โหคอยกันนานมากนะคะ ตอนนี้ก็เรียกว่ามีให้สำหรับท่านที่สนใจแล้วก็สามารถ ส่งได้เลยนะคะนี่ก็จะเป็นรูปลักษณ์หนึ่งนะคะ ก็จะมีดีไซน์ที่มีความแตกต่างกันไปนะคะ แต่ก็จะมีกลิ่นอายของทางลังกานะคะ การาดัวเจดีย์รูปทรงระฆังคว่ำในศิลปะลังกานะคะ เป็นฝาบิดเกลียว สวยงามมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆแค่นี้นะคะ สำหรับท่านสนใจก็แจ้งและทักมาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ